สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ พบกับผมอาจารย์จิรวิทย์เนาะวันนี้ก็จะมาบอกแนวข้อสอบปลายภาคเนาะนะครับวิชาเนี่ยงานเครื่องสูบและเครื่องอัดอากาศนี่แหละนะนะครับเนาะก็ มีทั้งหมดสามสิบสามข้อนะสองโบนัสนะครับ สองโบนัส นะ สองโบนัสนะครับห้าสิบคะแนนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในข้อสอบเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ นะตอนที่หนึ่งนะจงทำเครื่องหมายกากบาทนะทับลงบนตัวเลือกที่เห็นว่าถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับเนาะก็ เดี๋ยววันนี้มีโจทย์มาให้ดูกันนะครับเนาะส่วนตัวเลือกนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปเลือกเองในข้อสอบนะจะไม่ไม่ไม่มีช้อยให้นะครับท่านต้องไปหาคำตอบเองกัน อ่านะครับเนาะ อ่าข้อหนึ่งนะเพราะเหตุใดจึงต้องมีการระบายความร้อนลมอัดนะ ข้อสองเครื่องระบายความร้อนลมอัดที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมโดยทั่วไป มีสองแบบคือนะครับ สามเครื่องกำจัดความชื้นด้วยสารดูดซับความชื้นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สี่ในการจำกัดความชื้นด้วย ด้วยสารดูดความชื้นโดยใช้กระบวนการทางเคมีในการดูดความชื้น ใช้สารดูดความชื้นประเภทใดนะห้าอุปกรณ์ใดไม่อยู่ในชุดบริการลมอัด อ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวมีอีกห้าข้อเนาะ อ่าหกอุปกรณ์ควบคุมความดันแบ่งออกเป็นสองประเภทคือนะครับ เจ็ดปกติอายุการใช้งานของแหวนลูกสูบจะอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับแปดข้อใดไม่ใช่ลักษณะที่เหมาะสมของน้ำมันหล่อลื่นนะเก้าข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของระบบ เดินท่อลมจากเครื่องอัดอากาศภายในโรงงานนะครับสิบทำมุมเอียงขึ้นด้านบนประมาณสามสิบองศากับแนวระดับ แนวระดับแล้วงอโค้งลงด้วยรัศมี ด้านในอย่างน้อยที่สุดเท่ากับเท่ากับ เท่ากับห้าเท่าของนะครับของอะไรช้อยก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับมีอยู่สิบข้อเนาะช้อยก็มีอยู่สี่ช้อย นะครับเนาะ นะครับ อ่าตอนที่สองนะจงอธิบายหลักการทำงานของปั๊มลมแต่ละประเภทต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะหนึ่งปั๊มลมแบบเกลียวสกรูนะ อ่ามีหลักการทำงานแบบไหนนะครับสองปั๊มลมแบบห้อยโคงอ่ามีหลักการทำงานแบบไหนสามปั๊มลมแบบใบพัดนะ มีหลักการทำงานแบบไหนนะครับ อ่าตอนที่สามนะจงเติมคำตอบต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับก็คือเป็นสมดุลพลังงานของเตาหลอม <coughs> อ๋อนะครับก็ตามหัวลูกศรเนี่ยตรงหัวลูกศรเนี่ยก็จะมีคำตอบอยู่นะเดี๋ยวผมจะชี้ให้นะครับตรงนี้หนึ่ง สอง สามเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะสิบที่สิบคะแนนพอดีนะครับแล้วก็ มีโบนัสอีกสองข้อนะ อ่าเราเป็นคำศัพท์ก่อนนะครับโทษทีโทษทีนะ อ่าจงแปลคำศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับนะคำศัพท์ก็จะมีนี้เนี่ย silencer intercooler control system นะ after cooler นะครับ separator นะ dryer reservoir tank piping system นะครับและ end use equipment นะครับก็ให้แปลมาเป็นภาษาไทยนะว่า คำศัพท์พวกนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นโบนัสนะครับจงอธิบายตามความเข้าใจนักศึกษาเนาะหนึ่งอัตลักษณ์ของสาขานักศึกษานะคืออะไรนะยังจำกันได้อยู่ไหมนะออกไปอยู่ ข้างนอกนานแล้วนะครับอ่าสองนะบอกข้อดีของการเรียนทวิภาคีมาพอสังเขปนะพอสังเขปนะครับไม่ต้องยาวมากนะ เอาให้เข้าใจง่ายๆรัดกลุ่มรัดกลุ่ม นะครับเนาะก็ สำหรับการแนะแนวข้อสอบข้อสอบปลายภาค ก็มีแค่เท่านี้นะครับเนาะก็มีเท่านี้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากสุดท้ายนี้ก็ขอให้ นักศึกษาทุกท่านนะครับ โชคดีในการสอบ โชคดีในการสอบ โชคดีในการสอบนะครับสำหรับผม อ่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแนะนำข้อสอบนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ